แล้วก็สวัสดีท่านนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผม Icefight Channel เช่นเคย วันนี้ผมผมจะมาเล่นเกม Minecraft เอาชีวิตรอด เย่ วันนี้ผมผมจะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดกัน
ในเติ้งเนี่ยไม่เคยมีเรื่องลักเล็กขโมยน้อย
ดูซิว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมามันแปลกๆเห็นว่าที่บ้านของในเติ้งทำไมมีชุดชั้นในของผู้หญิงตากอยู่เยอะจังเลยที่สำคัญเป็นยี่ห้อแบรนด์เนมแล้วก็ราคาแพงในเติ้ง ลงทุนซื้อขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ
เหมือนกับว่าขโมยไปให้ภรรยาใส่อย่างนี้เหรอคุณตา
ครับคือคนที่เล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าครั้งหนึ่งเคยสอบถามภรรยาของในเติ้งนะครับภรรยาบอกว่าอ๋อสามีบอกว่า
ชุบ โอเค
ได้ชุดชั้นในมาจากเถ้าแก่เถ้าแก่
การเอาชีวิตรอดครั้งแรกก็คือการตัดต้นไม้นั่นเอง
ภรรยาตัวเองก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรแต่พอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแบบนี้ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นไปได้ว่าในเติ้งไปขโมยมาให้เมียใช้หลังนะฮะ
โอ้ตรงนี้ไม่แก่พอดีครับผม โอเค ไม่แก่พอดีแล้วก็อาจจะต้องทำเตียงนอน
อ๋อ
อืม
นี่นักข่าวของเราที่ขอนแก่นเนี่ยไปเฝ้าอยู่ที่บ้านในเติ้งเลย
ถ้ามีที่ตักของแกะจะดีมากสวัสดีเจ้าแกะ
ครับ
นะคะแต่ว่ายังไม่เจอใครค่ะส่วนในทางคดีเห็นว่าตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานอยู่จะเชิญตัวในเติ้งมาสอบปากคำ
อืม
หกโมงยี่สิบสามนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาช่วงเวลาของน้องๆเรื่องเล่าเช้านี้เด็ก
โอเค
สนับสนุนโดย
ต้องรีบตัดไม้ก่อนนะผม
ซี แอน อี
ผมว่าเรามาอยู่ตรงเกาะแบบนี้มันคงไม่ปลอดภัยผมว่าเราอาจจะต้องหาเกาะใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้มันไม่ค่อยมีที่เอาไว้สร้างบ้านหรอก
เรารู้ว่าความสุขของแต่ละคนแตกต่างกันไป
มันมีแต่ไว้ที่ตัดต้นไม้อย่างเดียวนะ
เพราะความสุขเกิดขึ้นได้ทุกวัน เมื่อปวดศีรษะบรรเทาด้วยไทเลนอล
ฟื
ห้าร้อย ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล
ชุบ
ห้าร้อย มิลลิกรัมไทเลนอลห้าร้อยผลิตภัณฑ์ที่อยู่คู่คนไทยมา
ชุบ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 
ยี่สิบ ปี อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
มาเล่นน้ำกันเถอะ งานสร้างของปุ๋ยตรามาบิดต้นใหญ่โต ผลออก รวง ปุ๋ยตรามาบิดปุ๋ยแรงกลับมาปุ๋ยมาร์คแรง
งานใหญ่ลดใหญ่เมื่อขบวนทัพเฟอร์นิเจอร์ของแต่งบ้านเครื่องใช้ไฟฟ้าอัดแคมเปญ
โอเค ชุบ
ลด สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบเจ็ดอัน
สนุกสนุกกับมหกรรมพันไม้และสัตว์เลี้ยงน่ารัก
เรามาคราฟก่อน
จุใจเสื้อผ้าแฟชั่นเครื่องประดับอัญมณีอัดแคมเปญสุดๆอลังการงานวิวาห์จาก Wedding Studio ทั่วฟ้าเมืองไทย อิ่มปากอิ่มท้องกับงานเที่ยวล่องท่องกินฟินสยาม แปดถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ดีท็อกซ์ชีวิตง่ายนิดเดียว ก็แค่ผสมเลมอนกับชาเขียว แล้วก็เติมความสนุก
โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเกาะอื่นกันนะผม
และความตื่นเต้น
เกาะนี้ไม่ค่อยดีแล้วก่อนนะเกาะที่มีแต่ต้นไม้ ขอให้นายมีความสุขแล้วกันนะฉันไปก่อนละ
สัมผัสพลังจากธรรมชาติกับซันซิลเนเชอรัลที่ผสมเลมอนกับชาเขียวช่วยดีท็อกซ์และบำรุงให้ผมเด้งสวยเบาสบายมีชีวิตชีวา
เย้ จะลองหาเกาะอื่นดู เกาะนี้มัน หรือว่าเกาะ
ใหม่ซันซิลเนเชอรัล
เกาะอะไรดีไหม
รับเพิ่มอีกถ้วยไหมครับ ระหว่างที่คุณซื้อโยเกิร์ตเมจิบัลแกเรียหนึ่งชิ้น
อืม
เราบริจาคหนึ่งบาทเพื่อช่วยเหลือฟื้นฟูผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ตกลงรับเพิ่มอีกถ้วยไหมครับ
ว้าว เข้าสู่ดินแดนใหม่
มาช่วยกันเยอะๆนะครับ ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ ค้นนิยามใหม่ของทีวี
สายสายสาย
แสงสร้างเม็ดสีให้สมจริง
สาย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 
รวบทุกสีให้เป็นหนึ่ง คุมทุกสิ่งด้วยรีโมทเดียว
แถวนี้ทำได้น่าจะมีนะ
ใหม่ Samsung คิวแอล อี ดี ที วี The Next Innovation
เก็บเรือมาด้วยดีกว่า เดี๋ยวเผื่อไม่มีนี่ไว้ใช้
แม้หลายสิ่งเปลี่ยนไปในสี่สัปดาห์แต่
ผมว่าภารกิจนี้เราคงจะต้อง
Breeze Excel Comfort ใหม่ยังหอมยาวนาน
หาที่อยู่ก่อน นะ เพราะว่าถ้าไม่มี ที่อยู่เนี่ยคือเราก็จบเหตุแล้ว
Breeze Excel Comfort หอมนานสี่สัปดาห์
อ่าอะไรเนี่ยโอ้ย ถ้าไม่มีที่อยู่คือเราจบแน่นอน
ในมุมมองที่แตกต่าง ด้วยระบบไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะ
ตรงนี้มันกลางทะเลทรายเลยไม่เอา
ไม่ใช่แค่จินตนาการ Mazda สาม
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ทำ
Feel the Drive Mazda.
เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน
อย่างนี้ต้อง
คนอร์ข้าวโจ๊กทำจากข้าวหอมมะลิแท้ที่หอมอร่อยทุกคำพร้อมประโยชน์จากวิตามินบี
ชึบชึบโอ้เสียเวลาหาพื้นที่มานานแล้วครับผมเดี๋ยวต้องรีบหาพื้นที่ละ เอาแถวๆนี้แล้วกันเนาะ
อืมอร่อย
อุ้ยเจ็บ
โจ๊กหอมอร่อยจากข้าวหอมมะลิแท้
โอเค โอเค โอเคโอเค ช่างมันเถอะครับผมหาพื้นที่ไม่ได้ก็รีบๆสร้างไปเถอะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไม่มีพื้นที่สร้างละโอเค เดี๋ยวกลัวว่ามันจะไม่มีเวลาแคส เออ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลไม่เพียงพอผลลบข้อมูล โอเค
ผู้หญิงชอบอย่างนี้เนาะ
สอง
ฉันจะค่อยๆเข้าไปในชีวิตภรรยา โดยที่มันไม่รู้ตัว ฉันไม่ได้ตั้งใจว่าอยากให้ผมมาทำกิจกับพี่พีฉันเล่นงานคุณแน่ อย่าบอกนะว่าแกหาหลักฐานมาส่งภรรยา กุหลาบนาคีทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีและศุกร์สิบเก้านาฬิกาทางช่อง
โอ้ยเสียเวลาแล้วเนี่ย เฮ้ย
แปด
นิโพต้นกำเนิดจากญี่ปุ่นนิโพมีแต่ให้แค่ส่งรหัสใต้ฝาขายเสื้อยืดหรูโดยปูมาซาวาแล้วมาลุ้นรถลุ้นเที่ยวญี่ปุ่นต่อถึง สามสิบ กันยายนนี้นิโพแจกทุกวันเดี๋ยวส่งมือรางวัลให้
หกนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับมากันที่ช่วงเวลายิ้มๆของน้องๆไปดูคลิป
โอ้ยเร็วๆจะไม่มีเวลาแล้วไอ้เฮ้ยติดต้นไม้ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยสร้างบ้านเร็วๆฟึบฟึบไม้ไม่พอ เอาจริงเหรอเนี่ย โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโยโยโยตัดต้นไม้เร็วๆหน่อยโยโย ตัดต้นไม้เร็วๆหน่อย เอาเร็วหน่อยสิ โอ้ยผมว่าผมคงต้องอาจจะตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วละมั้งเพราะว่า ผมว่าวันนี้มันก็เป็นการเอาชีวิตรอดอีกแบบนึงนะ เดี๋ยวสร้างบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะจบคลิปแล้ว ก็ ช่องจบคลิปแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ช่องบีม
ดูแล้วจะต้องยิ้มจริงๆนะฮะ
ที เอช ด้วยนะ
มีคนเดียวที่อยากจะโวยวาย
ต้องฝากน้ำให้
อย่าลืมไปกดไลค์ช่องเขาด้วยเพราะเขาก็เป็นเพื่อนผมนะอย่าลืมไปกดไลค์ช่องเขาด้วยนะ
ชอบ
ผม
เพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนผมนะ
ไม่ถาม
วันนี้ผม
แถมให้อีกสักสองคลิปแล้วกันครับ
อาจจะต้องขอตัว
หนูน้อยที่เขาบอกว่าเซนซิทีฟกับเสียงดนตรี
ลาไปก่อน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
คือเสียงดนตรีเนี่ยมันมีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกจริงๆแต่ดูเหมือนว่าหนูน้อยคนนี้
กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะ อันนี้เป็นการช่างบ้านเฮ้ เอาชีวิตรอดครั้งแรกของผม
อยู่
เพราะฉะนั้น
ไม่รู้หนูน้องอินหรือเปล่าไม่รู้ดูนี่ดู
แล้วผม
ดีมากน้ำตาไหลเลยคนถ่ายคลิปก็เสียงดังมาก
นี่ไงบ้านกู <laughs> รอเล่น
ดูครับ
ยังไม่เสร็จแล้วผม
น่ารักมากนะคะ
อืม จริงจริง ส่วนคลิปอีกคลิปหนึ่งครับอากาศร้อนๆแบบนี้คนยังร้อน ตำรวจคนนี้ก็บอกเจ้านายผมผมกลัวผมร้อนผมขอนอนในตู้เย็นหน่อย
โอเค เอะอาริยานะผมเป็นช่องบีมทีวี
ไม่ยอมออกครับ
บีมทีเฮดเออ
สงสัยจะร้อนมาก
บีมทีวีบ้าเลยล่ะ
มาเลย
ไม่ออกครับน้องไม่ออกมาเลย
อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะผม
ร้อนน่ะ
ตอนนี้ผมผมอาจ
ขนาดแอร์เลยครับ
จะต้องทำหลังคาแล้วก็จบคลิปเลย
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่อง
นะผม อาจจะสั้นๆนะผมแต่เชื่อว่าการสั้นๆอย่างเงี้ยอาจจะดี
ที่เกษียณอายุแล้วชาวญี่ปุ่น
เพราะว่า มันจะได้ไม่ยาวแล้วผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาลงคลิปแบบนานๆเดี๋ยว
ด้วยเพราะว่าตำรวจคนนี้มีภรรยานะคะ ตำรวจคนนี้กลายเป็นนักสะสมตุ๊กตาคิตตี้มากที่สุดในโลก
นี่ จูบรีบๆสร้างเลย
ที่มากกว่า ห้าพัน ตัวค่ะ
ชู What the fuck
อดีตตำรวจคนนี้อายุ หกสิบเจ็ด ชื่อว่ามาซาโอะกันจิ
โอ้ตาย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 
โตมากับการสะสมตุ๊กตาและส่วนใหญ่
ตาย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 
ที่เป็นคิตตี้สะสมตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้คือวัยเกษียณแล้ว
โอ้ เร็วเร็วเร็ว สร้างเร็ว
ทุกวันนี้เนี่ยมีคอลเลกชันของคิตตี้มากกว่า
มืดแล้วเว้ย
ห้าพัน ชิ้นอยู่ในบ้านนะคะ
จะพูดแล้วที่สร้างแล้ว
ตุ๊กตาของแต่งบ้าน
โอเคครับผมทีนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
ห้องหับในบ้านก็เน้นสีชมพูหมดเลยค่ะ
โอเคสร้างยังไม่เสร็จ
คือที่นอนก็เป็นสีชมพูนะ
หลังคาไม่พอ
ตำรวจกันจิคนนี้บอกว่าตื่นขึ้นมามันก็จะได้รู้สึกสดชื่นเห็นอะไรเป็นสีชมพู
โอเคครับผม
ที่นอนทั้งแท่งเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็มีแต่ภรรยาค่ะ
ทำไมของมันโง่อย่างนี้นะ
แน่นอนว่า ก็ได้ถาม